มาเยี่ยมอยู่แล้วอ่ะพี่แบงค์
ไหน
โอ้ตัวพาเรามันจะตุยหลังคุณ เออตัวนึงหายไปไหนวะ โอ้ไอเวน ระวังอย่าเผลอโจมตีโดนในแซปนะ ต้องเผลอตบกันเองใช่ไหม เสีย ผมขอลองนิดหน่อยนะ
อันนี้ยังมีชีวิตอยู่นี่หว่า ตายละ
ขอลองนิดหน่อยนึงนะ
ตัวนึงมันหนีไปก่อนเนี่ย
เออว่ะผมไม่สามารถเก็บศพได้ว่ะ What ไม่ได้ทำไมพวกนี้ถึงโจมตีเราเร็วจังวะเราไปทำอะไรให้กับมันวะ จริงไหม
เออ
คือ people jerky กลับเป็นหนึ่งในเหตุผลนะแต่แบบผมรู้สึกว่ามันไม่ make sense เลย ที่ว่าเดี๋ยวเราจะสร้างกำแพงอุดรูตรงนี้ก่อนไหม เออแว้นแถวหนองน้ำนั้นมีปลาไหมไปล่าปลาหน่อยปะ
ไม่เจอเลย เออไอ้นะ
ล่าปลาหน่อยไปหาปลาที่เพราะว่าผมพูดจริงนะเรา
ถ้ามีคนมาให้เวดี้ เพิ่มอีกหน่อยนะ
เออ เอาไง จุดเลยนะ
ฮะ
จุดแล้วเราทำกระดูกเอาทำนู่นนั่น ย่างแล้ว
เมื่อมีไฟไฟไฟสุกุมา
เฮ้ย <laughs>
สุกุราพบหน้ากัน
มันหนีไปนู่นแล้วมันหนีไปแล้ว คิดว่าจะเอาเพื่อนมันกลับมาวะ ผมจะมาล่าเนื้อผมไม่ได้อยากได้เนื้อคนเลยนะเอาจริงๆนะผมขอบอกคุณก่อนเลย
Humanity need me human human need made human
พูดจริงคุณมาช่วยผมล่าหาเนื้อเลยขอร้องผมไม่อยากกินเนื้อคนนะผม
human
มันสะเอียนมากเลยนะ
พูดถึงนะขอดูดิ sanity แพงไม่ต้องสนใจเลย
ผมได้ยินเสียงมันวะ พี่แบงค์มันอยู่ไหนวะ ว่าอย่าเพิ่งทำร้ายของนะเฮ้ย
เดี๋ยวมันต้องเองได้
ผมเห็นไฟตรงนู้นว่ะ แปลกฮะ ผมกำลังทำซุปอะไรสักอย่างอยู่จากที่ดูนะ
People soup จำเลยบอกว่าไม่ได้ลองแบบลองกินได้สักอย่างก่อนที่แบบ ไม่ได้อยากกินเสร็จปุ๊บไม่ได้ก็แบบมาบอกแบบว่า
ไม่ อ๋อไอตอนนั้นไม่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นให้คุณคือ
คือ อะไร
ผมอ่ะกำลังนั่งกินเนื้อจระเข้ที่เอาไปล่ามาอยู่ไงแล้วผมเห็นว่ามันเขือขามันอยู่มานานในการจะซัดมันให้หมดหมดเนี่ยผมไปซัดอันที่มันอยู่มานานแล้วเว้ยปรากฏเป็นเนื้อมนุษย์ที่คุณย่างค้างไว้ แล้วมันเน่าแล้วมันไหม้เกรียมแล้วไงผมเลยโดนหนักมากเลย ผมไปโดนหนักเลยอะ
เพิ่ม energy ให้อะ
ใช่ไหมมันทำให้เราเดินทางเลยได้ไกลขึ้นเร็วขึ้นเนี้ย <laughs> ระหว่างเพลงมันดังแล้วคุณกระโดดมาตบกาอากาศดูออซ่อมแปลกๆนะ เออว่ะนี่พังได้เปล่าวะผมคิดว่ามันสปอนไหนพวกนี้ผมคิดไปว่าเอ้ย <laughs> ไม่ผมคิดไปคุณจะขึ้นไปทำไมมันไม่มีอะไรนะ มั้ง
เออไม่ได้ช่วยดูแอนิเมชันให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยว
<laughs> คุณใช้พลัง The Force แล้วโดนมันยิง
ไม่ได้ช่วยลองทำหน่อยได้ไหมแบบ
อันนี้ขอลานะ
เออ
<laughs> เนี่ยเมื่อไหร่เราเดินตรงไปปัญหาคือเราจะว่ายข้ามหรือเราจะยังไงนะ ทำไอ้แคมป์ไฟแบบใน Green Hell ได้อะ เอ๊ะต้มกระต่าย แล้วก็ตีน <laughs> ไอ้แม่งเอ้มาดูนี่เลยมาดูต้มยำแล้ว ดูต้มยำสูตรใหม่แล้ว <laughs> ต้มยำสูตรใหม่ <laughs> ดูตีนมันเล็กมากเลยมัน
ไม่ได้มีหนังกวางไหม
หนังกวางเหรอผมมีแต่ผมเอาไปทำนู่นนั่นไปหมดแล้วอะ โอ้ย
เราจะ water skin เดี๋ยวก็ต้องแบบไปที่
ผมแค่นึกว่ามันใช้การทำพวกต้มยาสมุนไพรเฉยๆนะผมไม่ได้คิดนะแต่ว่าทำไปอย่างนั้นได้อะ <laughs> ผมไม่ได้ expect นะว่าทำอย่างนั้นได้คุณว่ากันไหม
ต้มยำขา
<laughs> กล่าวมาตอนนี้
เราคือเราไม่ต่างจากพวกคนป่าแหละแต่เพียงแต่ว่าเป็นคนป่ากับป่าแบบเอเฟกอะ
What? เรียบร้อย bonfire เสร็จแล้วมันใช้ทำอะไรได้ป่ะ ดูสิทำอะไรได้บ้างวะ ไม่ได้เลย อย่างน้อยเป็นดีกว่ารอบก่อนที่เราย่างเนื้อหายไปแล้วกันนะรอบนี้ไม่ไรประโยชน์เต็มที่เลย
ไม่ขอแย่งจากมือไม่ได้เลยนะ
ฮะได้เหรอ <laughs> ใช่ผมจริงนะผมพาเลยที่แบบเอ๊ะเอานั่นใส่ต้มได้มอได้ไม่ใส่ได้แล้วผมขำมากเลยแต่พูดจริงนะผมมันน่าจะมีวิธีทำไฟพิษแบบที่มันอยู่ถาวรนะผมอารมณ์เสียมากเลยวะ ไม่ต้องไปหาหินแล้วผมนั่นนะ มันน่าอารมณ์เสียมากเลยว่ากันไหม
ว่าแต่ไม่ได้เอาถังลงไปยังไง
เออต้องใส่น้ำก่อนนะ
ถังใส่น้ำนี่คือจะต้องอีกคลิปใช่ไหม
เออคิวเราไปหยิบน้ำมา
เออน้ำนี้ไม่น้ำ
เนี่ยแล้วก็วางเนื้อไป รอเนี่ย เห็นไหมผมทำได้แล้ว
มันเดิมแค่ต้นหนึ่งนะ นี่ ต้นเดิมเลย
<laughs> มีตีนงอกขึ้นมาแล้วไหม
เอือก ไม่รู้เหมือนแบบกินแล้วมีปัญหาอะไรสักอย่าง
แต่ไม่ต้องห่วงพี่แบงค์มันฝนตกอยู่ไฟไม่ดับ
ไม่ถือว่ากินไปมันเหมือนเราแบบมีอาการอะไรสักอย่างเลย
อยู่แล้วล่ะเนื้อคนน่ะ เกิดขึ้นจริงก็ทำการ save scum อ่ะ โอ้แหลกชิบหายเลย อย่างหนึ่งเรามี flamethrower ด้วยจะกลัวทำไมวะ
ไม่ดูจุดน่ากลัวเลยว่ะ
เออไม่ต้องห่วงแบงค์เราไป Phasmophobia ต้องกลัวอะไรอ่ะ
เอือกไปดิ
โอ้
นี่อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ อยู่ข้างล่างโอ้ไอเบิ้มอยู่ว่ะมีเบิ้มอยู่
มาดินี่ช่วยจัดการดอกขยะแบบจำนวนหนึ่งก่อนได้ไหม
พยายามอยู่เว้ย ผมเผาคุณว่ะผมเผาคุณว่ะ พี่แบงค์หาที่ดับไฟก่อน
โอเค
โอ้มันตบผมหนักเลยว่ะ มันอยู่ไหนวะไอ้นั่นน่ะ อ๋ออยู่นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นั่น
มุมนี้มันตกมันไม่ได้เลย
แป๊บนึง ผมยิงมันอยู่
ไม่ได้แฮสไปทั้งหมดแล้ว
ฮะ ฮะ
มันมีวันหมดจริงด้วย
โอเคงั้นช่างมันเถอะ ช่างมัน รอยมันตายแล้ว เสียงอะไรวะเนี่ย นี่เสียงอะไรป่ะ โอ้ยเสียงมันดังมากเลยอะ เจ้าไปรู้สึกเหมือนเราได้หนังเราสามารถหนังไปใส่เป็นเกาะด้วยว่ะ หนังมาใส่เป็นเกาะ โอ้ย
ว่าธนูไอ้ลูกธนูทำไมยิงไปทั้งหมดไป
ผมน่าจะโดไปว่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะผมน่าจะโดไปแล้ว ให้คิดว่าจะลุยต่อไหวไหม
น่าจะไหวอยู่แล้ว
เราเพิ่งไปรู้สึกเราเพิ่งไปโดบยาจากเครื่องบินมาเนี่ยยังไม่ต้องห่วงหรอก ไปออกเดินทางกันเถอะ เปิดมาก็ชิบหายนะ อะไรเนี่ยอันนี้มีอะไรมีซีโฟป่ะ ดูนี่นี้มีอะไรบ้างนี่อะไรเนี่ยมีนี่ด้วยไหม อาเจรัตก็อดพานิชพาเลน
ฮะ
เป็นเมสเซจอะไรสักอย่างใช่ไหมไรประโยชน์
ไปเหรอ โอเคเราไปจัดการไอ้เคลียร์ต่อดีกว่า
เอารูทดิ รูทรูท รูทดิ้ง รูทก่อน
เจอนะ
นี่อะไรเดนไม
แล้วเจอ
เดนไม
เพื่อนบ้านด้วยนะไม่ดี
วันนี้ซานจะเดนไม
มาไม่ได้มากันเยอะเลยศัตรูอ่ะ
พี่แบงค์มาหนึ่งผมมีวิธีแก้ปัญหามาแล้ว
อะไร ไม่ได้เผาใช่ไหม
แพ้ไอ้หน้าของผมมันบั๊กว่ะ มันใช้ไม่ได้มันบั๊ก มันชี้เหมือนกับผมเพิ่งใช้มันหมดไปเดี๋ยวผมจัดการเท่าไหร่
ไม่โจมตีโคตรช้าเลยแรง
ได้ไหม มันยังไม่ตายเหรอ
เนี่ยเหมือนกันใช่ไหม
เออ รูปปั้นตุ๊กตา
รู้สึกอันนี้มันเหมือนเราจะ
เคปวิโครตอนนี้ฮะมีพวกสติงคานิบอลิซึมอยู่อะสองคนอะ มี เอยา โอ้โหไดนาไมต์เป็นร้อยเลยว่ะ นี่มันจุด spawn ไดนาไมต์เลยเพื่อนเอ้ย มีภาพตรงนี้ อ๋อมีที่ทาสี
เจอ Modern Axe ด้วย
ไหน Where
นี่
เอ๊ดีมะ
เลยจ้า
จริงไหมล่ะ save ก่อนนะ
เออแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยน
แล้วเปลี่ยนอะไร
เออ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงไว้สำหรับเป็นมาไว้แบบว่า สำรอง
เนื้อท่านนี่มันอยู่ใกล้บ้านเราพอควรเลยนี่
ใช่
ผมเพิ่งรู้นะ ทำไมไม้มันอยู่ตรงนี้วะทำไมไม้มันกระจายหมดเลยวะคุณทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ
โอเคมันโตแล้ว
สุดยอดนะว่าไม่มีอะไรมาขโมยของเราเลยนะ
ต้นเบอร์รี่โตแล้วเลย ไอ้สาร SOS นี่มันทำไมพี่ยังงงอยู่ดีวะ เดี๋ยว
เออเดี๋ยวบอกว่านี่เนื้อ
ผมทำยา โอ้ยกูรำคาญเสียงแม่งชิบหายเลย โอเคแบนต้มยำเสร็จแล้ว
เออดีเลยโว้ งั้น save แค่นี้แหละจะเป็นนอนละ
นี่สัตว์สกินนี่ใช้เป็นเกาะเออวะใช้เป็นเกาะด้วยวะ โอเค save หน่อยคุณออกไปแล้วเหรอโอ้โห
Skin by Blizzard.